กราบสวัสดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเฮ็ดกลีบแมงดาแบบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ กลีบแมงดาแบบง่ายพี่น้องจ๋าที่เห็นอยู่นี่คือกลีบเล็บคุดเด้อจ้าพี่น้องพัชชาได้พับกลีบเล็บคุดไว้เนาะจ้าวิธีพับกลีบเล็บคุดแบบนี้ก็ง่ายเนาะพี่น้องเนาะหลายๆคนเห็นแค่นี้ก็พับเป็นแล้วเนาะจ้าพับทบเข้ามาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แบบนี้เอิ้นว่ากีบผักกาดเด้อพี่น้องเด้อเฮาพับปิ่นเฮาต้องรู้จักชื่อกีบพร้อมเวลาเขาเจ้าเอิ้นหรือว่าสื่อสารเฮาสิได้คิดออกว่าเออกีบนี้มันคือตัวนี้กีบนี้มันคือตัวนี้เนาะหลังจากนั้นพับทบเข้ามานั่นนี่จะขวา พับทบเข้ามาซ้ายมุมสองข้างนี่ต้องตรงกันเวลาพับหรือทบเข้ามาอันนี้เอิ้นว่ากีบเล็บคุดนี่พี่น้องจ๋าอืมอันนี้เอิ้นว่ากีบเล็บคุดเด้อจ้าเฮาต้องจำชื่อกีบไว้พร้อมเด้บางคนเฮ็ดเป็นอยู่เฮาบ่ฮู้ว่ากีบนี้เอิ้นว่าหยังเนาะเวลาเขาเว้ากันโซเว่กันกับบ่ฮู้ได้เพิ่นนี้ว่ากีบหยังกีบหยังทั้งๆที่เจ้าของก็พับเป็นอยู่เฮาบ่ฮู้จักชื่อกีบอะนะเนาะพี่น้องเนาะนี่ ให้พับกีบตัวนี้เตรียมไว้ก่อนอันนี้พัชชาจะพาพี่น้องเฮ็ดกีบแมงดาทางลัดเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้แซมบายศรีตกแต่งฐานบายศรีตกแต่งกระทงเนาะพี่น้องเนาะได้เบิดเลยแล้วแต่เฮาสิเอาไปใช้ประโยชน์พี่น้องจ๋านี่ อันนี้จะเป็นแบบง่ายเนาะพี่น้องเนาะถ้าพับกีบเล็บคุดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไปให้เราเตรียมตองไว้ความกว้างประมาณสี่นิ้วเด้อจ้าหลังจากนั้นให้พับขวาทับซ้ายพี่น้องจ้าใบตองนี่เนาะ ให้พับขวาทับซ้ายเป็นสามเหลี่ยมธรรมดาเลยจ้า นี่จ้าแล้วก็แม็กไว้ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ใส่กีบเล็บคุดที่เราพับไว้เนาะจ้ามาวางลงไปกีบที่หนึ่ง พยายามเวลาพับนี่พี่น้องจ้าพยายามให้ใส่ปลายตองเนาะนี่นี่ปลายตองนี่เพิ่นจะอ่อนส่วนหาหัวตองแข็งๆให้ตัดทิ่มให้ใส่ปลายตองพับเวลาเราเอามาประกอบหรือเรามาแม็กใส่เพิ่นจะแน่นพี่น้องจ๋าถ้าแม็กบ่ดีก็จะแม็กบ่อยู่เด้อจ้านี่ นี่แม็กเข้าไปเลยจ้าเนี่ยปึ๊ก ปึ๊กปึ๊กสามดอกซอดปุดเปลี่ยนบ่ถ้าแม็กบ่ดีก็จะแม็กบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อฉะนั้นการใช้แม็กในการเฮ็ดใบตองนี่แม็กดีนี่เป็นเรื่องสำคัญเด้ อืม นี่อันต่อไปก็เรียงกันลงมาเลยจ้ะ แม็กลงไปเลย สามลูก นี่จ้ะ ต่อไปก็ลดหลั่นลงมาเรียงกันลงมาแนวนี้เรื่อยๆจ้ะ นี่ แม็กลงไปเลยสามดอกสี่ดอกกับแม็กลงไปเลยจ้ะ ได้สองชั้นต่อไปชั้นที่สามก็เรียงกันลงมาให้งามเลยพี่น้องจ้ะ ให้ได้รูปแบบและรูปทรง อันนี้จะเป็นแบบง่ายพี่น้องอืมพี่น้องจะไปเฮ็ดจีบกระทงก็ได้จะไปเฮ็ดจีบแต่งฐานบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋าจะไปเฮ็ดจีบแต่งฐานพานขันหมากก็ได้พี่น้องอันนี้แล้วแต่เลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วแต่จะไปประยุกต์ใช้เนาะพี่น้องเนาะ แม็กลงไป ลูกแม็กเบิร์ดพี่น้องจ๋าใส่ลูกลงไปก่อน ตัวนี้ข้อดีของเพิ่นใส่ลูกได้สองแถวนะนี่จ้ะ สามชั้นต่อไปชั้นที่สี่ สี่กีบให้เรียงกันลงมานั่นนี่เลยจ้ะ ชั้นที่หนึ่ง หนึ่งกีบ ชั้นที่สอง สองกีบ ชั้นที่สาม สามกีบ ชั้นที่สี่ สี่กีบนี่ครับก็เรียงกันมาแล้วก็ซับวางกันไปเลย ง่ายๆบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากจ้ะ การจีกใบตองก็สำคัญเด้พี่น้อง ถ้าจีกใบตองบ่เท่ากันก็บ่สวยอีกเลย พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้ให้เราตัดแต่ง บัดนี้เราก็ตัดแต่งตามรอยนี้เลยพี่น้องจ๋า นี่ ตามรอยที่เราเย็บลงมาเลย ถ้าไปเบิ่งตามลายใบตองนี่เราจะเข้าใจว่าเพิ่นบ่ตรงเพิ่นเบี้ยวเด้ ฉะนั้นเราอย่าไปเบิ่งตามลายใบตองเพิ่น ให้เบิ่งตามเป็นลักษณะแบบนี้ ส่วนตัวนี้บ่งามเราก็เก็บเอาทีหลังจ้ะ นี่ แล้วก็ทางหลังบ่งามนี่เราก็เก็บเอาทีหลัง ถ้าบ่อยากเห็นทางหลังเราก็ปั๊บเป็นสามเหลี่ยมมาติดใส่พี่น้องจ๋า อืม ก็จะสวยจะงาม อันนี้เป็นทางลาดเลยแล้วก็สวยอยู่เด้สำหรับพัชชานะสำหรับคนอื่นอาจจะว่าบ่สวยเนาะ แต่สำหรับพัชชาว่าสวยอยู่แล้วก็รวดเร็วพร้อมพี่น้องจ๋าก็พับเป็นสามเหลี่ยมนะนี่มาแปะใส่ทางหลังเพื่อนนี่ ถ้าเราบ่อยากให้เห็นหอยแม็กว่า นี่เราก็แม็กใส่ แล้วก็ตัดส่วนเกินออก จ้ะบัดนี้ข้างหน้านี่บ่สวยเราก็จิกตอกมาเราก็เก็บชิ้นงานเอาคือกันกับการเก็บชิ้นงานแม่บายศรีเลยจ้ะ นี่จ้ะ จิกตอกมาประมาณสองนิ้วเราก็มาวางลงไป พับทบมองนี้ลงหน่อยนึง แล้วก็วางลงไป ตรงกึ่งกลาง พับกลับไปทางหลังจ้ะ หรือใครอยากพับคือกันกับเอ่อเก็บงานบายศรีเลยก็ได้จะพับเป็นแหลมๆนั่นนี่ก็ได้จ้ะเนี่ย เป็นแหลมๆไปเลยก็ได้แล้วแต่จ้ะถ้าเป็นแหลมๆก็บ่ต้องพับขอบข้างเทิงให้เปิดออก เนี่ย ให้เปิดออกนะนี่บ่ต้องพับเป็นสันเนาะถ้าไผบ่มักแหลมๆก็พับแบบพัชชาเฮ็ดเมื่อกี้ก็ได้จ้ะ มันเฮ็ดได้หลายแบบพี่น้องจ๋าเนี่ย ถ้าแบบแหลมๆก็ นี่ตรงนี้ให้เป็นมุมจักหน่อย ก็พับกลับไปทางหลัง แล้วก็ใส่แม็กแม็กไว้ให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ๋า พลิกกลับมาอีกด้านก็สิได้แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สวยงามไปอีกแบบพี่น้องจ๋านี่ เป็นกีบแมงดาแบบง่ายเอาไว้แต่งฐานบายศรีแต่งกระทงแต่งฐานพานขันหมากได้หมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋าวิธีนี้จะเป็นวิธีแบบ เรียบๆง่ายๆ ถ้าไผอยากให้ดัดงอได้โค้งงอได้ก็ใส่ลวดเข้าไปตรงกลางเวลาเราเฮ็ดเนาะ หรือเฮ็ดเป็นตัวเซมบายศรีก็ได้พี่น้องจ๋า แล้วแต่จะเอาไปประยุกต์ใช้เนาะจ้ะ แต่นี่พัชชาบ่ได้ใส่ลวดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ถ้าไผอยากให้เพิ่นดัดงอได้คือกีบบัวนี่ก็สามารถใส่ลวดตรงกลางลงไป ดัดลวดให้เป็นตัวยูเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้พัชชาก็หวังว่าพี่น้องสิได้ความรู้และก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเนาะ หากผิดพลาดแนวใดไปพัชชาก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้าไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า